เดี๋ยวเอาตัวมหินทรานะครับ ห้าศูนย์ห้าศูนย์
ไปที่เนี่ยก็จะ
นะครับ
ไปที่เนี่ยก็ ผ่านเครื่องอย่างนู้น
ต่อพ่วง
โอ้
กับ ผานพลวนนะครับหกใบ
คนละข้างก็ยังไง คนเรานี่เรานี่
ตรงแล้ว
เนี่ยมาเนี้ย โอ้ย
มามา
โอ้ขาขาออกพุ่มขาขาโซ่นี่หรอ ขาออกขาออก
โอเค เดี๋ยวต่อพ่วงอุปกรณ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้างาน
การวิ่งมีหลายเรียก
นี่ลงแปลงนะครับ ดูกันเลยนะครับ ให้ลูกค้านะครับ ผู้ที่สนใจนะครับ ขึ้นขับขี่เองเลยนะครับ อันนี้แปลงของลูกค้าเองนะครับ ดินก็เป็นดินทรายนะครับ มันก็ดินไม่แข็งมากนะครับ กำลังพอดีเลย ก็จะมีทดสอบทั้งดันทั้งไถนะครับ วันนี้ก็ให้ลูกค้าจัดการเลยนะครับ
ของแท้เลย
โอ้ข่าวว่าของแท้ตัวนี้ มีการปรับตั้งนิดหน่อยอ่า เอาเลิกๆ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 เลย เอามันดึงรถให้ไปบ่ได้พุ่นนะ
ช่วงทดลองมันต้องใช้การอย่างนั้น พักนะ
ไปเลย ผานหกครับลงเต็มอัตรานะครับ สาดทุกใบนะครับ ไถนาพันหกประมาณนี้ครับผมก็ไม่กินกำลังรถนะครับก็ไถสบายๆเลยวิ่งได้เร็วๆยาวๆเลย นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับเราจะมาฟังเสียงสัมภาษณ์กันนะครับว่า หลังจากการขับขี่ดูแล้วทดสอบดูแล้วนะครับ ลูกค้ามีความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างนะครับกับมหินทรานะครับ ที่เรานำเข้าจากประเทศอินเดียนะครับตัวนี้นำมาขายจะเป็นตัวห้าศูนย์ห้าศูนย์นะครับห้าสิบแรงม้า ตัวนี้สี่สูบนะครับ ห้าสิบแรงสี่สูบนะครับตัวนี้ เสียงเพราะเลยนะครับ เสียงเพราะเลยนะครับ
ทำทำจังไงครับ
เออคุยกันทั่วไปละเป็นยังไงครับบางหนึ่งหัน แห้งดีบ่
แห้งครับ
เอ้ยว่ากันไปนะครับ บ่ได้มีหยัง
แห้งดีใส่ดีครับ
เออ
เร็วดี
เป็นยังไงต่างกันกับเคยขับมาบ่
รอบมาไว้ครับรอบไป
อืม
เพื่อกันประหยัดเมืองหลวงประหยัดน้ำมัน รอบจัดแห้งครับ
ตัวใหญ่บ่ ตัวพอดีหรือตัวใหญ่โพดหรือตัวน้อยโพด
หุ่นพอดีหุ่นใหญ่ครับพอดีใช่ไหม
อืม
แห้งก็รอบดี
ไทยบางหนึ่งเกียร์ใด
ไอ้เจสามสามสี่เหรอครับ
สามสี่ใส่อันโล่ให้
ใส่ บางที บางทีก็รู้บางทีก็หายครับบางทีหายส่วนมาก
อืม
บางทีก็หายสามหายสองหายสามต้นสองไม่อยากใส่หรอก ก็ไม่แห้งดีว่ะ ก็หุ่นนี่ผมมักสเปคนี่แหละสเปคนี่ผมมักเนี่ย ก็เสียทีอ่ะ ตัวผมหูว่าผานมันยังไงสำไหนอ่ะ
ผ่านสิใส่รุ่นใดได้แน่จังซี่บ่
ครับ
อืม
โอ้ผม
คันคันอันนี้มันก็ได้อะเนาะ
แม่นครับ ตาเลี้ยงนี่ แห้งนี่รอบก็มาไว้แห้ง เหล็กกันนา มึงไปได้แข็ง
เกียร์เข้าง่ายหรือเข้ายากเห็นเฒ่าแม่เลาเข้าคือทรงยากยาก
โอ้ของง่ายครับ มันง่ายก็รถผมแล้วรถผมต้องได้จอดเด้
เออ
แล้วก็รอบโอ้พันหน้ากันไง
เอ้าเดี๋ยวอ่ะอันนี้มันบ่ต้องจอดบ่นี่
บ่ขับเลย
บ่ เหยียบเข้าไปเลยครับ
บ่คือเดินหน้าถอยหลังเข้าใจอยู่บ่ต้องจอด แต่ว่าอันเกียร์อื่นๆเด้
ต้องเหยียบ
จะเหยียบคลัตช์เข้าไปเลยครับ
เกียร์อื่นๆบ่บ่ต้องบ่ต้องจอดบ่
ถ้าร้อน
อ๋อ
ไอ้อันนี้นะ
แล้วเปิดฝากระโปรง
ยกขึ้น อืม
ได้ยินดี
อัตราอัตราการสิ้นเปลืองคร่าวๆก็ประมาณไร่ละ ศูนย์จุดแปด บ่ถึงลิตร
รอบกะเดียวแห้งกะแห้ง
ไถรอบใดบ้างเนี่ย
รอบผม บางเนี่ยสูงผมสูงสุดก็เหยียบบ่ถึงพระสูงสุดพันห้า ลงครับบ่ขึ้น
อ๋อ
บ่เกินนั้น ยังว่ายังว่าก็พันสองครับพันเอ็ดพันสองพันสาม ก็หันแม่นหนึ่งเนี่ยหนักอีกอะ สูงสุดก็พันห้าลงครับบ่เกินนั้น อยู่ตัวเราสักหน่อย
มันพวงมาลัยกับหม่องนั่งมันพอดีกันบ่
พอดีนิ่มสบายครับ
มัน
สเปค
กับกับสรีระเฮามันได้กันอยู่เนาะ
แม่นครับ ล้อก็ใหญ่
สิบสี่จุดเก้าขอบยี่สิบแปด ข้างหน้าใหญ่กว่าเนาะเก้าจุดห้าขอบยี่สิบ ข้างหลังนี่ก็สเปคคล้ายๆกันกับรุ่นอื่นๆล่ะ
ผมว่ามันแอนเมสซี่เนาะเบิ่งมาเรื่อยๆเอ้า
อืม สีมันคือติ
แม่นครับ เอ้า เมสซี่ตัวน้อยบ่ว่าที่แรกคิดผมมานะ
อืม
มานี่ไปเบิ่งแล้วเขาไทยเอ้า มันแม่นเมสซี่ก็แม่นอิหยัง
ไปเห็นอยู่ไส
ในคลิป
โอ้
ว่าไทยผ่านสาม ไทยผ่านสามอู้ ปวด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 ไปก็เป็นแต่แหงเลยเหรอ
ได้ลองอีหลีแล้วก็จังอยู่
โอ้แหงครับ
บ่ทันได้ใส่เวทใส่หยังเทื่อเดะนี่
ว่างสิแหละเอาแม่ใส่เบรกก็จะคักอะ
อืม อันนี้เดิมๆ